ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง นี่
นาอยู่ป่าอยู่โคก
คักกว่าบ่าวเฒ่าครับ เพิ่นอยากกินซอยว่าซั่นครับ จัดไปพี่น้อง พู้น พ่อใหญ่อ้วนๆ ครับ อยากกิน
ไม่อยาก อยากกินซี้น
<laughs> ข่าโค้งเลยครับ เออ เอาเนี่ยแก้คาวจักหน่อยครับ น้ำอมฤตของเฮา อ่ะ พ่อครัว
ใส่เบรกไงดีวะ
เอ้ย
แบกไม้เทื่อสามโดนมาแล้วบัด
น่านอนบอกกันเลย เหงาไว้
บรรยากาศครับ
บรรยากาศหลายเนาะ โอ้ย ขากๆ โอ้ย ซี้นโพดเลย ซี้นงัวได้เนาะ
แม่น คันซี้นควายแหลกกว่านี้
ครับ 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 อุ้ย ว่าเมื่อยน้ำเดียวจะดี
เดี๋ยวเฒ่าแก่เพิ่นว่าสิไปซื้อใหม่อยู่ดอกว่าซั่น
ไป ไปลองไปซื้อใหม่เดี๋ยวนี้มันหมื่นแล้ว
เรื่อยก็ตายพี่น้องเอ้ย
ไม้ก็จักสิแล้วบ่แล้วดอกพี่น้อง พู้น
30,000 ก็แล้วเนาะ
เลื่อยก็อยากงอแง มันอยากได้ใหม่บ่
ไม้อยู่นี่ บืนใส่หกรถเนาะจ้ะเนาะ
โอ้ย อย่าไปบอกให้ข้อยดีใจหลายพี่หน่อย
ไอ้นี่เด้
สิบอกให้เอาเมียหน่อยได้นะ
ซื้อไม้ก็ได้แต่กำไร ทุนบ่ทันได้ครับ
บืนใส่ 600 600 เนี่ย เขาบอกไปทางไหนได้บ้าง
แน่ ไปว่า 600 อีก
บืนใส่ 30,000 30,000 มื้อนี้ก็สิฮอดหัน มื้ออื่นก็อยู่นี่ เขาโบก มื้ออื่นอยู่หัน
ว่าบุญมา
ซอยครับ ซอย โอ้ย แก้คาวจักหน่อยครับ
แก้คาวจักเล็กจักน้อย
โอ้ มีแต่พ่อครัวใหญ่มันพี่น้อง เอ้า ครับ ข่าโค้งไปเลย
แกงเห็ดยูคา
โอ้ ไข่ ครับผม
ได้รูปบ่จัก จักแต่ว่า
ยันจะตาย
<laughs> โอ้ย ข้อยมักสโลแกนเจ้าละเด้อบัด ลุบบ่ย้าน ย้านจะตาย เบิ่งก่อนดูพ่อใหญ่หน่อย แป้งจั่งได้ไปทาจังซั่น ครับ มีเพียผักเตรียมมาเบิดครับพี่น้อง
เฮ็ดแจ่วแม่
เฮ็ดโลด เฮ็ดจางๆ อัน
บ่แล้ว เฮ็ดที่เฮ็ดจางๆ จะได้ผมบ่สิกิน
ตัวนี้กองไฟนะครับ สำหรับผู้ที่บ่กินดิบ พอได้อู้ได้ขั่ว ก็ว่ากันไปครับ
ว่ากันไปลูกหลาน กินยาดอง
ว้าย อุ้ย คัก อะไรอัน
มันก็สิแซ่บตัวโรงงาน
บ่ พอแล้ว พอแล้ว
เบิดได้เด้
บ่ บ่
เอ้า ซั่น
บ่แล้ว
พ่อครัว
เอาเลยดิ
ห่วย เอาคือกัน
ให้สองเบรกละ
ฮะ
ให้สองเบรกละ
เจ้าสองบ่ ข่อยสามเด้อบาด
เอาหลายกว่าหมู่ตัว
สิบ่ย่างเอียงนี่เสียงนี่เสียงมันหนัก
เอาแบบย่างเด้าไปโลดไปย่าง
สิบ่ได้ฟ้อนบ่เนาะบาด
ถ้าหากแต่หัวกูก็เศร้าเมื่อเด้
หาก
ประวัติ โอ้ย กูย่านได้เขาน้ำนี่ฮ้อนนะ
เดี๋ยว
ฮ้อนท้องวาบๆพี่น้อง
ยางกระทุนก็ได้สายใหม่ว่านมาห้านขอ
ของามมันเรื่องเหมือนนี้
เอาครับผมเดี๋ยวให้เพิ่นซอยกันครับ
หาฟองขอ
บรรยากาศ ตอนเช้าๆนะครับ
ถ้าบูไม่ดีบ่ดอมน่ะ
600
โอ้ยซื้อ600พุ่น
ทุนนี้แฮกขี้ไหล
ตอนสิกินข้าวเช้านะครับพี่น้อง
เอาตรงว่านมาขายให้ได้
ตัดตอนเอาตัดตอน
ล้วนบ่ล้วนบ่
ไงเนาะ
ล้วนล้วนล้วน
เอาผล
ซอยล้วนน้ำตี้
ตัวนี้ว่าตัดตอนตัดตอนลงไป
ท่านไหนเขาก็ไปยัง เขาก็ไปขุดเอาพวกเขาปลูกแล้วน้ำรอทางขุดเอาต้นเดียว
ว่านี่ดูข้านั่นนั่น
<laughs> พี่น้องมาเบิ่งเพิ่นลาบนะครับ
เอาเดี๋ยวมัน
เครื่องปรุงเฮาอยู่ไสแน่เนาะบัด
หลายเลยยังวะ กูพ่อแล้วยังวะพวกนี้ กูพ่อมันโดนแนวมันวาย
ตัวนี้ ตัวล้วนก็ล้วนเนาะครับโอ้
ครับครับตัวล้วนตัวล้วนตัวปีงกับปีงครับครับ
ครับ
กินว่าแม่นขายไม้ได้กำไรเป็นหมื่นเป็นแสนเลยพี่น้องแต่ว่าหันรูปอยู่หรอครับกินคือเก่า
ลุกมาคือตายบอกเข้าไป
รูปบ่ย้าน ย้านแต่ตายว่าซั่นครับ
ลุกบ่ลุกก็มีความสุขคือเก่า
นายโยกูบ่ผ่านเลยพี่ท่ากู
<laughs> ห่วยอย่าไปเว้าเรื่องนายกไปเว้าเรื่อง
บ่ได้ผ่านเลย
อย่าไปเว้าเรื่องการเมือง
อื่น
เว้าเรื่อง
แย่สิคิดบ่ดี
เครื่องเลื่อยนี่ ก็ขึ้นใหม่นี่
ไม่บ่ย่านได้ย่านตะเลียบ่ติด
เลื่อยบ่ต้องย่าน
ไปให้มันไปฮอด
มาเลี้ยงนี่ล่ะคนสิดาวใหม่
เห็นบ่
สอง
กินจีนแล้วให้มันได้มื้อละ10ตันเด้อ
ก็คือเก่าแน่โดนทางคู่ว่าพ่อว่าบ้านว่าสิใส่ให้เต็มที่
พ่อจังได ได้ไหม
กับปานนี่ยังก็ ว่ามันเต่าอันทอลงสีถูกลงแค่
โอ้ยรถโมจักทางออกเว้ย
ครับ
รถไถเลยแล้วกดรถจักทางออก
เป็นคนปรุงพี่น้อง
แต่ว่าอันว่ามันรถมัน
เอาบ่มีเกี่ยว
ผมอยากจำได้บ่ทั้ง
เด้เกลือเด้นั่นน่ะนั่น
ฮะ
ทางนั้นทางทำได้บ่
น่ะเด้ล่ะ
ยังก่อน
เด้นั่น
ทางนั้นทางทำได้บ่
อยู่ในถ้วยนั่นเด้เกลือน่ะ
ยังทางไหนเนี่ยก่อน
อยากมันอ่อนบ่ทำนั้น
เกลือไอโอดีน
เกียร์หวานตัวนี้ เกียร์นี่เข้มแห้งจะใช้ไรเนาะ
โอ้ยเข้มสั้นๆเด้
ไว้
เพิ่นนี่
แกไอโอเดนไอโอดีน
เก
ไอ
ลือตัวหานี่เข้มบ่มีพี่มีน้องเลย
ใส่หลายใส่
แกใส่นอกบ่
เกลือเข้มสั้นนี่แหลมสั้นจึกดูนี่
เขาเอิ้นแกอันแกลาดบก
บ่คือเกียร์เด้อเกียร์เด้อเราเสือกว่าเกียร์เด้อเด้อ
บ่เกียร์เด้อเสียอยู่
เรา
บ่ใส่หลาย
เศร้ามาแล้วว่าซั่น
เราซื้อรถใหม่เด้เกลือเด้อเกลือเด้อซึ่ง เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นปรุงครับ ว่าคันบ่แซ่บให้ไปหาหมอหารว่าซั่นอยู่ยโสพุ่น
บ่เสียเลย
นี่ไปไกลเถอะ
อย่ามาสตาร์ทอย่าฟ้าสตาร์ท
อย่าไปเฮ็ดนะ
เดี๋ยวตายนั่น
บ่ได้ว่าจะ หยังไง ผมเมียนอย่างเดียวแล้วข่อยคนทำงานเนาะ
ซอยซีนผู้ใดพาเล่นเคียงคนอย่างนี้
บ่ได้สนกับเจ้ากับเทวดาของไหนได้เจ้า
ไปหาเฮ็ด
เบิ่งแต่ผู้ล้วนก็ล้วนนะเป็นหยังครับ ซอยล้วนก็มีนะครับ
มันแต่ก็สิเตะเข้าป่าน่ะเคียงอยู่
ก็เคียงดีอยู่เนาะ
โอ้ยคันข่อยมีเบอร์โทรข่อยจองไว้แล้วนี่
ฝาม จองนี่บ่
<laughs> จองเครื่องใหม่ เดี๋ยวสิไปซื้อมื้อแลงนี่ล่ะ
ซื้อแถวอย่างนั้นสั่ง
หมวยถามเจ้าของเพิ่นเด้อแต่ว่าเครื่องข่อยพอตัดใหม่ได้อยู่
บ่ได้กำไรเด้อข่อยนี่
โอ้ยก็อันบ่ซื้อจังได๋เนาะกำไรเพราะว่าได้พุ่นละ40,000พุ่นน่ะได้เว้ยนี่ได้ซื้อได้บ่40,000
ฮะ
โอ้ยคันได้40,000ก็
เอาตัวนี้ก็เหลือแล้วค่าใหม่นี่ตัวนั้น
คันได้ 40,000ข้อยสิฆ่าหมูสู่เจ้ากิน
40,000
มึงอย่าว่าขากูหมูกินได้
ฆ่าหรือฆ่าเจ้าสู่หมูกินก็ว่ากันไป
40,000ได้40,000ก็ขายอยู่บ่หักค่าแรงเจ้า
มาว่า
ก็ขายอยู่ได้
มาหัวนะเว้ย มา
เอาจั่งซี้ติข้อยเซ็นค่าแรงซะก่อน
บ่มีปัญหาให้เบิกก่อนก็ได้
<laughs> ฮ้วย
เอาเดี๋ยวจังว่ากันเนาะ
เบิกก่อนได้เว้ยพวกว่า
เอาหน้าปลาแล้วจั่งว่ากัน
บ่ได้บ่ยานบ่ได้เต็มรถอยู่เว้ยบ่เดินงานบ่เดินอะไรนี่
อย่าเว้าอย่าพาเว้า
ฮ้วย เป็นจั่งใดน้อ
งานไม่ดี
อ้าวพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปชมตอนกินเลยนะครับเดี๋ยวให้พ่อครัวเพิ่นล้างผักล้างหญ้าก่อน
โอ้
ครับผม
มันมีเขาเลียนแบบเนาะหลา
ล้วนก็ล้วนคือกันครับพี่น้อง
ของแท้วันนี้ว่าดึงแง
เป็นสติ๊กเกอร์เขาแปะซื่อๆ
โอ้บรรยากาศ
เขาแมกน้ำนี่มันสิดึงในใจมือขนาดนี้
เอ้า รู้ว่าเจ้าก็ผลิต แล้วนางก็ผลิต
โอ้
แต่ว่าสติ๊กเกอร์อยู่นำน่ะยัน
เอามากันคนละอันอยู่มันเป็นเพียงเดียวกันที่เก่า
โอ้ยก็ทำปุ๋ยนี่แล้ว
ครับผม
พวกผลิตผู้เดียวกันนี่น่ะเขาก็มาแบ่งหัวกันไถก็ตายเขาก็แยกไป
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศตอนเลี้ยวกันเลยนะครับ
นี่ไป
อ้าวพี่น้องเลี้ยวแล้วครับบาดนี้ โอ้ย
เดี๋ยวซิมมาก่อน
บรรยากาศ
เจียวเสียบบ่
อู้ เอาพี่น้องทีมเจียวเพิ่นว่าเอา
จะมาสื่อจ้าเสียทำไมหลายๆเนี่ยนั่นไหนไปหมองใหม่
อย่าเว้าเรื่องใหม่เว้าเรื่องกินนี่
บ่เรื่องใหม่ตัวของเขามาทำงานเด้
เขาต้องหาไปข้างนอกจังหน่อย
ประเภทตัวประเภทน่ะ
คักพี่น้อง
เออบ่ที่เฮานะ
โอ้ย
อยู่ไร่อยู่นา
ใครเถอะ
อยู่ไร่
อยู่ป่าอยู่คา
บ่มี
อยู่นาคือเก่าครับ
วันเนาะไปไหนเนาะใครอยู่
แมงวันก็บ่ค่อยมีปานใดดอกพี่น้อง <laughs>
เอาหยับออกมาพี่เบิ่ง
เอามาพี่บ่
แมกน้ำ
หันเห็ดแน่กิน
แค่ว่าซื้ออยู่เอาใส่ดิล่ะดำ
ตัก
บองนึง
ใส่หม้อรถพ่อใหญ่น้อย
บ่ตักใส่หม้อนี่
หม้อใหญ่รถ
ตักที่นี่
นี่
เออ
บ่คารำตัว
กูนั่นของกูนั่นแท้ๆโลดอามาถ้าตักหน่อยเครียด บวงเดียวกับพ่อทนบ่อยกินน้ำ
นะ
ไอ้ได้ของ
อ้าวซ้ายผู้อยากยุบนำเนาะ
เออกูเนี่ยนะกูนายได้พวกนี่แหละพวกกินน้ำนี่
คนว่ามันอยากบ่กินสุกบ่กินดิบโอ้ย
เขา กินมันเป็นแน่
เปียกมันพี่มันเปียก
แต่น้องค่อยทั้งง้อกูยังบ่เคยกินอ่ะ
โอ้
กินแต่น้องเมียนบ่
ไม่รู้
ใส่ก็ใส่
ลูกโดดก็มีพี่น้องอะ มาครับมากินข้าวนำกันครับมื้อนี้
นี่เตะหน่อยเอาบาด
ไหนล่ะว่าไหนแกบอกคนเอาเฮ้ย
เตะโลด
จำได้เขาบอกคนทั้ง เห็ดไปเลย
เอา ยุบซอยให้เพิ่นนำแน่นี่
อ้าวจะที่จะทางโอ้ยปีงโอ้ยปีงปลาหมึกแห้งไว้กินรอบแรง ให้เฮียกินอ้าวดอกมาแรง
ผม
เฮียก็เฮียมันโอ้ยเอาในที่ไหนโอ้ยแพงเนี่ยหันตาพร้อมเฮียน่ะ
บ่แพงดอกโลละ
ใครอยู่ว่าซุปหน่อยสุปะมันสูอยู่
บ่ขายบ่ต้องมาดอกมันบ่บูดดอก
บ่ขายดอก กินจิ้นซะก่อนยามมื้อเช้านี่
เพราะว่าบ่กินดิบ
คนอันนี้เด้
โอ้ยก็บ่กินแล้ว
คนพิถีพิถันนี่เด้คน
เอาตั้งว่างว่ะเอาไปโหลด
แล้วดิ
เอามาใส่จานทีเนาะ
เอามาให้ลาบไปด้วย
เอาตักใส่จานนะ
อ้าว ขี้ฝุ่นไฟก็บ่ขี้ฝุ่นไฟบ่ จานละใส่แต่สุกก็ได้ล่ะ
เอาใส่ใส่
หลายคนเด้อพ่อใหญ่น้อย ลาบเจ้า
เออ
มันไหม้แล้วบ่
ไหม้จังได๋ใส่ไฟอยู่
หั่นล่ะ ก็จังว่าใส่ไฟหั่นล่ะ
คนอันนี้
หาบ่วงแล้ว กินอยู่แล้ว ข้างหน้าเอาบ่ใส่บ่เจียวนี่
ข้อยว่าอยู่ มันคือเป็นจังใดจังหวะ <laughs> บ่กินดิบบ่พ่อใหญ่น้อยเจ้า
กิน กิน
โอ้โห เอาครับ บายพี่น้อง ไปยุบซอยนำกันครับบาด
มาเด้อ เอฟซี คันไผบ่ได้กินเสียใจดิ
ตอนนั้นคือบ่ถ่ายเนี่ยว่าตอนไปคุมเติ้งเขาสอง
โอ้ย เจ้าอย่าเว้าเรียกแสดงเด้
เว้าปานนั้น
ผิดกฎเขาอีกได้หั่นเนาะ
ผิดข่อยนี่ล่ะ
บ่
ข่อยบ่คิด
เดี๋ยวเบิดเที่ยงกูเห็นกระบะกับถูคือ
อย่าเว้าเรื่องเลื่อยนะ
มาพี่น้อง
สิเสียเงินย้อนเลื่อยนะ เฮ็ดงานบ่ได้เงินย้อนเลื่อยเนี่ยบ่
มันบ่ได้
อู้
เอามาเฮ้ย
นำกันครับ
เดี๋ยว ยังไม่
ขั่วอีกเนี่ย ขั่วสมควรแล้วบ่
ไว้บ่ผ่านเขาบ่กินง่ายๆได้
บ่แล้วสมควรอัน
สมควรถูกอะไรได้กินได้
สมควรอัน คนอีหลีตัวหมอนี่ คนคือเหอะ
แค่แดงกินไม่ได้ เมื่อนั้นก็ด่ากู
ลูกโดดอยู่ไสนะยัน
นี่ วางลงไป
น้องบ้านน้อง
ของแท้
มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ กินข้าวแล้วตัดใหม่ต่อคือเก่า
โอ้ย ลงไปเรื่องชูลงใจ
ครับผม คลิปนี้ก็มาพากินซอยซื่อๆครับพี่น้อง
อย่าพาไปเว้ย กินขี้นะมันสิผิดผีเอาไป
เอาเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เอาไป